สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยที่รักทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยนะครับ พบกันเช่นเคยในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหัวหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์เลยทีเดียวเนาะ พบกันในรอบของวันจันทร์ที่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันจันทร์มีทั้งสี่นอยและลาวพัฒนาเนาะยังไงก็ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับก่อนอื่นเรามาสรุปในทางวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ด ใครเฮงใครปังทั้งสี่หน่อยครับ เฉพาะกิจครับสองสี่ศูนย์ล่าง หกสองปิด สองสี่ศูนย์หกสองนะครับพิเศษครับศูนย์แปดสี่ล่างสองแปดปกติครับ แปดหนึ่งห้าล่างเจ็ดแปดปิดท้าย วี ไอ พี ศูนย์สองห้าล่างสองเก้า แม่ก็ต้องขออภัยเนาะสายเบิ้ลวันนี้มันแกงเราอีกแล้วนะครับ สายเบิ้ลวันอาทิตย์วันนี้ไม่เบิ้ลเนาะอ้าวก็ต้องขออภัยนะครับ ในกลุ่มฮานอยนะครับแอดมินย้ำเนาะตั้งแต่ต้นๆแล้วว่า วันนี้ทั้งสี่นอยเนี่ยมันจะออกเลข เดิมๆซ้ำๆรอบที่มันออกมาแล้วเนาะแล้วก็รอบ ก่อนที่มันออกก่อนเนาะปรากฏว่าเป็นไงฮะ เมื่อวานนี้ศูนย์สี่แปดวันนี้มาศูนย์แปดสี่ไงฮะ แหมสี่ศูนย์ก็ยังมาอีกเนาะ มากันแบบดันเนนนาดเลยอะ อย่างปกติเนี่ย ฮานอยปกติเนี่ยก็เลขเดิมของรอบเมื่อวานเนาะของรอบวันที่สิบ เพียงแต่ว่าวันที่สิบออกอะไรฮะ เก้าเจ็ดแปด ล่างหนึ่งห้าใช่ไหมเอาหนึ่งห้าขึ้นบน ใช่ไหมฮะ เออ อ้าว ก็เจาะก็ยังปังปุริเยเนาะเด่นวันก็มารัวๆทั้งทุกรอบเลยเนาะ สี่ศูนย์ หกสอง สองแปดและสองเก้าปังครับตามปกติหวยมีเข้ามีหลุดครับ มาดูแนวทางสี่นอยมัดรวมครับรอบวันจันทร์ที่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแนวทางฮานอยมัดรวม สุจาพิฆาตสี่นอยและลาวเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ที่ปังในรอบวัน อาทิตย์ที่สิบเอ็ดเนาะทั้งสี่นอยก็ ปังปรุยกันน่าดูก็ ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะยังไงก็ตามแต่พอดีหวยมีเข้ามีหลุดนะครับ ไซเบิลวันจันทร์นะอะไรก็เป็นไปได้แปดแปดเก้าเก้านะครับ ในตารางอ่าเมื่อวานนี้ก็ พอจะมาดีก็มาดุดเนาะมาหยุดชะงั้นแต่ก็เจาะก็ยังปังอยู่เด่น ก็ยังมาได้เนาะอ้าวตัวที่ชื่นชอบนะครับก็ติ๊กให้เน้นให้ไปแล้วนะครับ ตัวไม่ติ๊กไม่เน้นก็ห้ามเผลอห้ามพลาดเนาะมาบ่อยออกบ่อยเหมือนกันนะครับ เด่นรอบก็อย่าลืมนะห้ามเผลอห้ามพลาดสลับรอบหรือสายวินสามตัวสองตัวก็ปังทุกวันเนาะอ้าวลองดูครับ นอกตาราง หนึ่ง สาม ห้า เจ็ดทับรองวิ่ง ทุกรอบเลยวิ่งทั้งสี่นอยเนาะ ยังไงก็ห้ามพลาดทีเดียวเด่นวันมาดีทุกวันเนาะ ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้เปิดแล้วสาม สาม ห้า ห้ายังไงกันไว้ก็ไม่เสียหายได้สตังค์ก็ ขอเฮงให้ปังสายเบิ้ลเนาะล่าเบิ้ลกันอย่าใจ ก่อนอื่นก็ต้อง ขออภัยเนาะถ้า แนวทางไม่ถูกหูไม่ถูกตาไงก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับอ้าว เอฟ ซี เก่าๆก็น่าจะคุ้นเคยแล้วก็เข้าใจแนวทางกันแล้วเนาะ สองทุ่มสับฝั่งของลาวพัฒนาสองเจ็ดสามเลขไหลนะครับ เลขไหลมาดีทุกวันนะฮะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามาทุกวันนะเลขไหลห้ามเผลอห้ามพลาดเนาะจับบ้างก็ได้นะครับ แอดไม่เจาะตัวไหนก็เจาะเองบ้างเนาะสี่ตัวสามตัวก็เจาะเล่นสองตัวด้วยเนาะอะไรก็ขอเฮงให้ปังไปต้องกลับนะครับไม่ไปไม่กลับอันตราย <laughs> อ้าวขอให้ให้ปังพี่น้องทั้งสี่นอยและลาวพัฒนารอบวันจันทร์ตกเย็นค่ำเรามาร่ำรวยกันรวยเฮงๆปังๆเนาะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์ ขอให้ถูกหวยทุกรวยเงินทุกๆท่านสวัสดีครับ